ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
mokose.com www.mokose.com
โทร 0846132424
ถ่ายทำใกล้เสร็จแล้ว
ใช่ครับ ก็เหลือวันที่ 28 อีกวันหนึ่งครับ ถ่ายถึงเช้าวันนั้น
บทบาทในเรื่องนี้เราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ชื่อโตครับ เป็นพี่ชายของหนุ่มหนุ่มก็แสดงโดยคุณอ๋อมนะครับ ก็เป็นพี่น้องกัน เป็นเรื่องราวของตระกูลกาแฟ คือคุณพ่อเนี่ยทำอาชีพทำไร่กาแฟนะครับ แล้วก็มีเหตุทำให้ทิ้งไร่แบบทิ้งร้างไร่ไว้ไม่ทำอีกเลยมีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อเขามาบอกว่าเฮ้ยไร่เนี้ยพ่อมีลูกๆไม่รู้เรื่องเลยนะลูกไม่ต้องทำงานอื่นนะ ไปฟื้นฟูไร่กาแฟแล้วก็ทำอาชีพนี้ไปเลย ผมเป็นลูกชายคนโตซึ่งก็ไม่เห็นด้วย ก็อยากจะหางานอื่นทำนะครับ ก็เลยเป็นเหตุครับทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็มีแฟนของเราอยู่แล้วชื่อเฟย์นะครับ เล่นโดยคุณจั๊กจั่นนะครับส่วนคุณอ๋อมเขาก็มีแฟนของเขาเป็นไม่ใช่แฟนหรอกเป็นพ่อแง่แม่งอนกันอะไรเงี้ยครับนี่ก็คือรวมๆเป็นแบบนี้
เรื่องนี้ประกบคู่กับจั๊กจั่นตลอดเลยเป็นไงบ้างครับร่วมงานกันครั้งแรกด้วย
ก็ดีครับไม่ได้จริง ๆ แล้วไม่เคยเจอไม่เคยคุยอะไรกันมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็อยู่คนละช่องด้วยนะ ก็ดีครับดีครับเป็นประสบการณ์ที่ดีได้ร่วมงานกันนะครับ
เห็นว่าหนังเรื่องนี้จะไปเหมือนแบบทัวร์ยุโรปด้วยพี่ปิ๊บว่าไงรู้สึกไงบ้าง
เอ๊ะทำไมผมไม่เคยได้ยินเลย ไปทัวร์ก็ดีดิ จริงเหรอฮะ จริงๆ
มันไม่มีข่าวมา
จริง ๆ อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวนี้ภาพยนตร์น่ะเขาไม่ได้ขายหรือว่าฉายเฉพาะเมืองไทยเขาทำเป็นธุรกิจใหญ่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นภาพยนตร์แต่ละเรื่องก็มีแนวโน้มที่นักแสดงจะต้องไป โดยเฉพาะส่วนใหญ่จะเป็นโซนเอเชียใช่ไหมฮะโซนเอเชียก็ไปกันก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าต้องไปฮ่องกงอะไรเงี้ยครับก็ดีฮะสนุกดีสนุกดี
ส่วนตัวแล้วไม่แอบคาดหวังไหมคะ
ไม่จริงๆผมไม่ค่อยได้คาดหวังนะเวลาทำงานเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันสวยอ่ะเคยไปดูมอนิเตอร์อยู่บ้างนะครับ เวลาช่วงเวลาทำงานช่วงเวลาถ่ายทำก็เห็นว่ามันสวยจังเลยนะเวลาอยู่บนดอยดอยช้างอย่างเงี้ยครับอยู่ในไร่กาแฟภาพสวยมากอะไรเงี้ยครับก็เมื่อสักครู่ได้มีโอกาสคุยกับผู้กำกับบอกว่าโอ้ตัดออกมาแล้วบางส่วนเจ๋งมากเลยอะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับดีใจก็รอดูเหมือนท่านผู้ชมทุกคนนะเราก็อยากดูอยากเห็นผลงานของเราครับ
ให้ฝากหนัง
จริงๆก็คุ้นเคยกับกาแฟอยู่แล้วเนอะเราคนกรุงเทพนะไปที่ไหนก็มีแต่ร้านกาแฟแล้วก็ไปนั่งบ้างไปทานบ้างเราก็เห็นบรรยากาศของตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าฝึกอะไรเพิ่มก็ไม่ได้ฝึกครับ มัน
พี่ขอ
ถามเรื่องข่าว
ให้ฟังหนังหน่อยครับฟังหนังหน่อย
ก็ฝาก Coffee Please นะครับ Coffee Please ด้วยนะครับว่า ช่วงมิถุนายนนี้ครับ ฉายแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเป็นหนัง รักๆเบาสบายนะครับอาจจะไม่ค่อยมีหนังแบบนี้เท่าไหร่ในช่วงนี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุ๊กกิ๊กแต่เรื่องนี้มันไม่ค่อยกุ๊กกิ๊กเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบหนังสวยมากกว่าเป็นหนังที่สวยงามแล้วก็มี เรื่องของธรรมชาติเรื่องของภาพที่สวยงามครับ
พี่ปิ๊บคะขอถามถึงเรื่องข่าวนิดนึงค่ะล่าสุด
ข่าวเรื่องอะไรครับ
ภาพหลุดออกมาพี่ปิ๊บกับควงสาวคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ภรรยาพี่ปิ๊บทราบเรื่องนี้หรือยังคะ
ไม่มีหรอกครับสาวอะไรส่วนใหญ่ก็ทำงาน
เขาบอกว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของพี่ปิ๊บ
ไม่ใช่ผู้จัดการทำงานด้วยกันครับอยู่ในทีมเดียวกันทำธุรกิจด้วยกัน ครับ
ภาพมันเหมือนแบบว่าควงแขนอะไรเงี้ยค่ะคนก็เลยอาจจะเข้าใจ
ควงแขนมีทำไมผมไม่เคยเห็นเลยควงแขนจริงๆเหรอไม่น่าจะมีหรอกไม่มีหรอกครับ
ใครๆหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะคนนี้จะเป็น ผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตพี่ปิ๊บ
ไม่ใช่ไม่มีครับไม่มีเลยช่วงนี้ทำงานจริงๆผมเนี่ยกลับบ้านใน 4-5 ทุ่มทุกวันเลยฮะทำงานอันนี้ก็มีภาพยนตร์เรื่องนี้พอหมดเรื่องนี้ก็น่าจะโล่งขึ้นนิดนึง นะครับ
กับภรรยานี่กลับมาเป็นปกติ
เหมือนปกติที่เคยให้ข่าวไปครับ
เรียกว่าตอนนี้สถานะของพี่ปิ๊บกับภรรยาเป็นยังไง
ก็ถามก็พูดไปแล้วไงว่าเหมือนปกติที่เคยให้ข่าวไปก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับเนอะ ไม่มีตอนนี้เนี่ยทุ่มให้กับงานจริงๆนะครับเพราะว่า โปรเจกต์หรือว่างานที่ทำอยู่เนี่ย มันทำระยะสั้น แล้วมันก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ระยะสั้นแต่ว่าระยะสั้นของมันเนี่ยเป็นระยะสั้นที่ต้องใช้เวลาเยอะต้องทุ่มเทให้กับมันนะครับก็เลย
ซีเรียสไหมคะที่แบบว่าเหมือนมีข่าว
ไม่ซีเรียสเลยแล้วครับ
ผู้หญิงอะไรของเรา
ไม่ซีเรียสอะไรแล้วครับพอเราเป็นผอ.ไปเรียบร้อยแล้วก็มีอะไรก็ว่ามาเลยฮะทั้งเฟอร์บี้ทั้งอะไรก็รับได้หมดครับ
พอมีข่าวออกมาอย่างนี้กลัวจะมีปัญหากับภรรยา
ใช่
กลัวมีปัญหา
กับภรรยาไหมคะพอมีข่าวมา
ไม่มีอะครับเพราะว่าจริงๆบอกตรงๆเรื่องนี้ผมกับภรรยาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยคือเขารู้ดีว่าผมเป็นคนยังไงไม่ใช่คนที่แบบจะเป็นแบบว่าเหมือนในละครเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
จากวันนั้น ออกมาพูดแล้วบอกว่าภรรยาค่อนข้างจะเครียดที่เป็นข่าวว่าจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้พูดออกไปวันนั้นแล้ว
มันทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนะครับก็สงบเงียบขึ้นแล้วก็จริงๆภรรยาผมก็เป็นคนที่ทำงานเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นในตัวงานเนี่ยแหละครับทำให้เราไม่ได้แบบมีเวลาไปโฟกัสอย่างอื่น แล้วก็เรื่องของสื่อต่างๆก็เสพน้อยจริงๆ <laughs> อยู่เดียวผมอยู่แต่อย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้เสพสื่อเลยครับ
โอเค
นะโอเค
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรก็คุยกันได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว